สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนการใช้คำสั่งเพิ่มเติมของอา การเขียนแบบนะคะด้วยโปรแกรม Inventor สำหรับคำสั่ง สอง ดี ของเรานะคะ วันนี้จะเรียนการใช้คำสั่ง point หรือ center point นะคะ ในส่วนของ สาม ดี นั้นเราจะเรียน circular pattern นะคะ แล้วก็ใบงานที่เราจะ นำมาใช้ในการเขียนสร้างแบบของเรานะคะ ก็คือตัว cover นะคะ เป็นหนึ่งใน ชิ้นส่วนของ assembly project นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ เราก็ คลิกที่ไฟล์นะคะ สร้างงานนะคะ new มองด้านซ้ายมือนะคะ เลือกเป็น metric นะคะ standard millimeter จากนั้นก็กด create โอเคค่ะ มาดูแบบกันนะคะ มาดูแบบนะคะ อย่างแรกนะคะ ขั้นตอนแรกอาจารย์จะสร้างวงกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็วงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ มิลลิเมตร นะคะ เลือก start ทู ดี sketch นะคะ วันนี้ สเก็ตที่ x y plane นะคะ ใช้คำสั่งสร้างวงกลมนะคะ circular pattern นะคะ สร้างสองวงนะคะ จากนั้นนะคะ เคลียร์คำสั่งคลิกขวากดโอเค ใส่ขนาดนะคะ วงกลมวงเล็ก นะคะ สิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ สำหรับวงกลมวงใหญ่ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง โอเค นะคะ จากนั้นคลิกขวาเคลียร์คำสั่งนะคะ คลิก Finish Sketch นะคะ ต่อไปเราจะมาสร้างความหนาของชิ้นงานกันนะคะ มาดูแบบนะคะ ชิ้นงานนะคะ มีความหนา หก มิลลิเมตรนะคะ ก็ใช้คำสั่ง extrude นะคะ คลิกพื้นผิวที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ความหนาเข้าไป หก มิลลิเมตรนะคะ direction อาจารย์ใช้ตัว direction หนึ่ง นะคะ คลิกโอเค อ่ะมาดูแบบนะคะ จากนั้นนะคะ อาจารย์จะพาสร้าง วงกลมนะคะ ทั้งหมด สาม วงนะคะ โดยนะคะ เราจะใช้คำสั่ง hole นะคะ แล้วก็ circular pattern นะคะ สำหรับ สอง ดี นะคะ เราใช้ตัว point นะคะ เป็นตัวอ้างอิงจุดที่เราต้องการจะเจาะนะคะ อ่ะ แล้วก็มาคลิกพื้นผิวที่เราต้องการจะเจาะนะคะ จากนั้นมาที่ create sketch ขวาสุดนะคะ ทุกครั้งที่เราจะสเก็ตบนพื้นผิวนะคะ ของตัวเดิมนะคะที่เราได้สร้างไว้ อย่าลืมว่าให้มาคลิกที่ Project Geometry นะคะ เพื่อที่จะดึงเส้นออกมา หลังจากนั้นก็คลิกที่ผิวนะคะ คลิกขวากดโอเคเพื่อยกเลิกคำสั่งเดิมนะคะ จากนั้นนะคะมาคลิกที่นะคะคำสั่ง point นะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็วางไว้นะคะ ณจุดนี้นะคะ คลิกขวากดโอเคเพื่อเคลียร์คำสั่ง จะเห็นว่า point เนี่ยนะคะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ อ่าแล้วก็มาใส่นะคะตำแหน่งให้มันนะคะ ระบุตำแหน่งมัน จากจุดศูนย์กลางถึงตรง ตัว point เนี่ยนะคะ ตามแบบนะคะะมาดูแบบแป๊บนึงนะคะ แบบบอกว่า เท่าไหร่คะสามสิบแปดใช่ไหมคะ ถ้าครึ่งหนึ่งก็ สามสิบแปดส่วนสองเนาะ สามสิบแปดนะคะส่วนสอง สิบเก้านะคะ คลิกขวากดโอเคนะคะ เห็นว่ายังเป็นสีเขียวอยู่เพราะอะไรคะอ่าลองเลื่อนดูเห็นไหมคะ เลื่อนซ้ายขวาได้หมดเลยนะคะ อาจารย์ก็เลยนะคะ ต้องมาใส่ constraint นะคะกำหนดนะคะกำหนดมันนะคะกำหนดมันว่าให้จุดศูนย์กลางกับจุด center จุด center point ที่เราสร้างเนี่ยตรงกันนะคะ โดยใช้คำสั่ง vertical constraint นะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกขวากดโอเค จะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินแล้ว เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ finish sketch นะคะ แล้วก็ มาที่คำสั่ง hole นะคะ จุดเจาะรูมันนะคะ hole นะคะ ตรง center มันเลือกให้เรานะคะ ก็คือตรงจุดนี้นะคะ จุดที่เราต้องการเจาะ อ่ะดูแบบนิดนึงนะคะ รูเจาะนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้ามิลลิเมตรนะคะ ทั้งหมด สาม รูด้วยกันนะคะ ใส่เลยนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้ามิลลิเมตรนะคะ เจาะทะลุนะคะ เลือก Through all direction ตำแหน่งถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นการเจาะผิวธรรมดาก็คือ single hole นะคะ คลิกโอเค นะคะ จากนั้นนะคะ เราต้องการเจาะเพิ่มอีก สอง รูใช่ไหมคะ รวมเป็นทั้งหมด สาม นะคะ อาจารย์ก็มาเลือกนะคะคำสั่ง circular pattern นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มามองดูหน้าต่างที่เกิดขึ้นนะคะ ฟีเจอร์นะคะ ให้เราเลือก อขอบรูที่เราต้องการจะเจาะนะคะะอาจารย์เลือกอขอบรูต้นแบบนะคะ ขอบรูต้นแบบ อาจารย์ก็คลิกขอบรูต้นแบบ จากนั้นนะคะ rotation axis นะคะ คลิกหนึ่งคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ รูปเมาส์นะคะ แล้วก็มาคลิกนะคะ เราต้องการให้มันล้อมรอบวงกลมไหนคะ วงกลมเล็กนี้ใช่ไหมอ่า เราก็มาคลิกที่วงกลมเล็กนะคะ เราก็จะได้ขึ้นมานะคะ มันก็จะมีแบบโชว์มาให้เรานะคะ จากนั้นมาดูที่ฝั่ง placement นิดนึงนะคะ เราต้องการเจาะกี่รูคะสามรูใช่ไหมอ่าอาจารย์ก็ใส่สามนะคะ องศาถูกต้องไหมนะคะ อ่า เราลองเปลี่ยนดูนะคะ เราลองเปลี่ยน ลองเล่นดูนะคะ ลองใส่ เก้าสิบ ถูกไหมคะ ไม่ถูกใช่ไหมคะ อ่า ลอง ร้อยยี่สิบซิเป็นไง ก็ไม่ใช่นะ อ่า ร้อย ร้อยแปดสิบล่ะ ก็ยังไม่ถูกนะคะ สามร้อยหกสิบ ถูกไหม ถูกต้องนะคะ ตามแบบนะคะ เราก็เลือก อ่า ใส่ สามร้อยหกสิบ นะคะ จากนั้นคลิกโอเค นะคะ เราก็จะได้แบบนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราทำการเซฟงานนะคะ เข้าที่ไฟล์ Save As นะคะ ก็เลือกเก็บงานนะคะ ตรงโฟลเดอร์เดิมนะคะ ที่เราเคยสร้างไว้นะคะ อาจารย์เก็บไว้ในไดรฟ์ D เนาะ อ่า เข้าเซฟงานนะคะ part นี้ชื่อว่า cover นะคะ ก็ cover นะคะ C O V R นะคะ จากนั้นดูที่ type นะคะ นามสกุลไฟล์ .ipt ถูกต้องนะคะ ก็คลิก save เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เรียบร้อย